ไลน์มันขึ้น สวัสดีค่ะทุกคน
100,000 คนดูเร็วจังพอยังซ้อม
สี่คน ตอนนี้พี่ชากำลังจะบินไปเวียดนามนะคะ เป็นแอดมินไง
อันนี้แอดมินน้องชา มาส่งพี่ชา
โอ้
ไม่เอา เอาดูนะ
สินเจ้า
ไม่อ่ะ ไม่เอา
แอบว่ามีคนแอบถ่าย
ถ้าเขามันมีงานแบบต้องการอีกฟ้า นี่ก็ต้อง
ไม่ว่าง
เป็นอามี
รู้เหลาอ่ะ
นอยต้องไปพรุ่งนี้
ทำไมอ่ะ
พาขาดอ่ะของ
อะไรนะ
พาสปอร์ตมันขาดวัน
เอาเราใช้บัตรประชาชนไม่ได้หรอ
ไม่ได้อ่ะทำประเทศ
ถ้าไปแจ้งความมันได้ป่ะ
ไม่ได้ มัน6 เดือนไงมันต้องใช้6 เดือนครับ
แล้วทำไงอ่ะ
แม่หวี
ต้องเลื่อนไปพรุ่งนี้แล้ววันนี้ไปทำไหม
ทำไมอ่ะ
พาสปอร์ต
ไม่แต่จริงๆแม่วีก็จะจองตั๋วไม่ได้ถ้าพาสปอร์ตขาด6 เดือนแต่แรก
หัวอะไรต่อ
โอ้ยแรงเกิน
ยายเขาเป็นอะไร
จะอยู่ได้ถึงเมื่อไหร่
อันนั้นอยู่ที่ชายใช่ปะ
อยู่ได้แค่ห้า
3 2หันอีกฝั่งนึงเดี๋ยวเขาถ่ายเขาก็เห็นหรอก ข้อมูลส่วนตัวไง ระวังเวลาเปิดอะ
บ้านพักคนชราเขาก็ต้องเห็นอยู่ดี เหมือนคนรำมวยปะ สาวเกาหลีกับหนุ่มนักมวย
หนุ่ม เกาหลี เวียดนามค่ะไปเวียดนาม
ไปข้างนอกอะไรอ่ะ
จะไปเข้าเล้าแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเล้า
ชาลอตวันนั้นเราไปไหนอะไรนะเอโรวาปะ
ที่ไปคุยใช่ป่ะใช่ใช่เอโรวา
ก็คือ
เหมือนแต่งงานกับรปภ ฉันหันไปถามฉันเหรอว่าแต่งงานกันแล้วพ่อ
รำแบบรำแบบอุ้ยมันโป๊ะตรงฟิลเตอร์นี่แหละ ไปเล้าไหมพี่ฟ้าหนูหิวข้าวหนูโมจะโมโหหิวแล้ว
อยู่จะมาชวนไปแล้วบ้าง
ไอ้ยายนี่
เราไอ้นี่เราต้องไปตรงไหนอะ
เข้าตรงนี้มีเข้าอันนี้เป็นฟาส
โอ้ยเป็น fast track ตายแล้วบุญวาสนาของเอชาลอตมันว่า มันได้นั่ง business class อะ
จังหวะเนี้ยสายการบินเข้าได้แล้ว
ช่วยถือหน่อยเผื่อเขามีบุญถ่ายรูปหนูบ้าง โอเค
อุ้ยว่าเมื่อกี้โกงกัน
แม่พรุ่งนี้ใช่ไหมแม่พรุ่งนี้ใช่ไหม
ไม่งั้นก็บินคืนนี้แต่เสียดายตังค์
ก็มีคืนนี้ก็ได้นะ จะได้แบบ
ทุ่มหนึ่งแต่ไปตลาดกันเนาะ
เออ จะได้ไปกินข้าวได้
ซื้อตั๋วให้มังสิ
ฉันไม่ได้คนต้องรับผิดชอบนะคะ เรื่องนี้
ฉันแซวค่ะ อ่ะไลฟ์เหรอ
ไลฟ์เป็นแอดมินบ้านแอดมินบ้าน
ไม่รักแม่
เป็นแอดมินบ้านเพราะว่า
สลับอ่ะไปไหนแล้ว
ก็คือต้องไปกับพี่นุชาว
ใช่
เข้าตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวพี่ติดต่อ
แต่คนไม่รู้นะคะคุณผู้ชม
ป้าแต่ว่าขอแป้ง
ไปแล้วนะยายหนูหิวข้าว
กระเป๋าหนูอยู่ไหน เดี๋ยวไปนะ
ยังไม่เข้ายังไม่เข้าเข้าตรงนู้น
ทำไมอ่ะพี่ปอเป็นไรอ่ะ
ชุดพี่ซันสุดแซ่บ หิวข้าวไม่ไหวแบบ มันจะโมโหหิวอ่ะ ก็เลยต้องรีบไปกินข้าวก่อน แล้วใดๆก็คือ ลืมเอายา panic มา แฟนๆเวียดนามอย่าพุ่งนะ แฟนๆเวียดนามอย่าพุ่งมาหาน้องนะ ก็ดูยายดิไม่มาสักทีอ่ะมันหิวข้าวอ่ะ
เราต้องเข้านี่หรอ
ใช่ ไม่มาเนาะคุณยาย
คุณยายจะมาป้าเงินถือพาสปอร์ตคุณยายเข้าไปแล้วก็ช่วยถือ
ไปก่อนละ ห่างกันสักพักมันคงจะดีสักกว่า
เราเข้าไปแล้ว
ค่ะ ไปละไม่รอยายละ เดี๋ยวจะเข้าเครื่องสแกนด้วยได้ปะ
ไปค่ะ
พาสปอร์ตใส่กระเป๋าเลยนะคะพี่เดี๋ยวหล่นค่ะ พี่ป้าค่ะแว่นตาเก็บไว้ค่ะ เนี่ย
เฮ้ยทุกคนต้องไปแล้วอ่ะเดี๋ยวค่อยไลฟ์ใหม่ตอนกินข้าวนะ เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่ตอนกินข้าวนะ